สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมนะคะ
ดีมนะครับวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชุมพรนะครับวันนี้เรามาตามหาลูกค้าที่ใช้สินค้ามายาวนานมากกว่า 5 ปีขึ้นไปนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกับพี่เขาในสวนกันเลยดีกว่าค่ะค่ะไปเดี๋ยวตามกันมาเลยค่ะ
ครับไปเร็วเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
ครับผมสมคิดครับจันมณีนะครับ
ที่นี่มีการปลูกทุเรียนมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ก็ น่าจะ30-40 ปีที่แล้วครับ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนคือปลูกในสวนกาแฟ
อืม
ค่ะ
นะครับเสริมเข้าไปแต่ว่าไม่ได้มีอะไรจริงจัง
ครับ
แล้วก็ที่สวนพี่สมคิดมีการใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทมาใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าใช้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนอยู่คะตอนนี้ค่ะ
ก็สวนสีทองอะครับ ครับใช้ตลอด
แล้วเพราะอะไรคะพี่สมคิดถึงได้มีการเริ่มใช้สวนสีทองค่ะ
ก็ตอนแรกๆ เขาคุยก็เรื่องปัญหาไพทอปธอร่าครับคือส่วนมากเอามาใส่ปรับสภาพดินปรับสภาพให้ดินดีแล้วเพื่อป้องกันไพทอปธอร่า ป้องกันรากเน่าโคนเน่าครับเป็นตัวหลักสมัยก่อนนะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องลูกสวยเมื่อก่อนยังไม่มีแนวคิดนี้ครับแต่ได้ไปดูงานที่โน่นที่นี่มันก็โอเคครับทุกอย่างมันก็ตอบโจทย์นะครับ
แล้วเพราะอะไรคะถึงทำให้พี่สมคิดอะค่ะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวสวนสีทองเนี่ยมายาวนานต่อเนื่องเลยอะค่ะ
ปัญหาโรคมันจะน้อยลงอะครับ หรือเกือบจะเป็นศูนย์ก็ว่าได้ครับถ้าเราใช้ต่อเนื่องนะครับ ครับ
อยากให้พี่สมคิดนะคะช่วยฝากอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะถึงท่านเกษตรกรท่านอื่นๆที่กำลังชมเราอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆบ้างค่ะ
ก็คนที่ไม่เคยใช้นะครับก็ลองทดลองดูนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าไม่ใช่ปัญหาเกิดแล้วค่อยไปใช้นะครับ ไอ้ส่วนหนึ่งพวกนี้ต้องใช้ ป้องกันไว้ก่อนครับส่วนหนึ่งคือป้องกันไว้ก่อน ไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วหยุดไปก็ไม่ได้ผลนะครับ ส่วนหนึ่งต้องใช้ต่อเนื่องครับเพื่อปรับสภาพให้ดินดีอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผสมผสานกันนะครับ
ก็โดยที่พี่สมคิดนะคะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของทางบริษัทมาอย่างยาวนานนะคะวันนี้ก็ทางบริษัทขอมามอบของรางวัลเล็กๆน้อยๆนะคะให้กับพี่สมคิดนิดนึงนะคะเดี๋ยวขอเชิญพี่เล็กสุภเดชนะคะเข้ามอบรางวัลนิดนึงค่ะ
ก็
ก็คือจะมี Facebook สวนสีทองครับ Facebook เพชรดีนวัตกรรมครับแล้วก็ Line Official Account นะครับ @เพชรดีครับแล้วก็ YouTube Channel ครับเพชรดีนวัตกรรมนะครับฝากเกษตรกรติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ